สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Dear รีวิวแล้วนะคะวันนี้แล้วก็ <coughs> มี <coughs> พัสดุ FC มาส่งนะคะ เป็นกล่องไซส์งองูนะคะ นี่ วันนี้นี่ส่งมาถึง Dear รีวิวนะคะ เห็นไหมเนี่ย นี่นะคะก็โหนานๆมาทีเนาะส่งมาจากนิจิโกะวิเศษบุญนะคะนี่เลย ส่งแบบ EMS นะ ค่าส่ง 67 บาทเนาะหูส่งแบบรวดเร็วซะด้วย เดี๋ยวเรามาตัดเชือกก่อน ตัดเชือก ตัดเชือก ตัดอันนี้ อ่ะ ไม่ต้องตัดแล้ว นี่นะเป็นเศษเชือกเนาะ มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะทุกคน เฮ้ย พี่หนาอย่าถ่ายดิ แม่ดูพี่หนาดิ <laughs> มาเรามาแกะกันนะคะทุกคน รอตั้งนานฝ่าจะมา ถ้าใครอยากส่งมาเดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่ให้ตรงนี้นะคะ แล้วแต่จะคิด
ดีใจแย่เลย
แป๊บเราต้องแกะตรงนี้อีก ห่อแน่นหนา เรามาแกะกันเลย แทมทาลาแลมแลมแลม โอ้โห กล่องโคตรใหญ่เลย นี่มีซองพัสดุมาให้ด้วยนะคะ แต่ ใน พัสดุมันก็มีของเนาะ มันมีรูปวาด
ว้าว
Dear รีวิว อุ้ยสวย
เฮ้ยสวยกว่าเราอีกอะ
นี่นะคะ แล้วก็นี่เขียนภาษาอังกฤษ อันนี้
เราไม่ถนัดวาดการ์ตูน
นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ นี่ มีอีกโห Dear รีวิวสวยๆมีอีก
แต่ตัวจริงไม่
ตัวจริงสวย
ไม่
<coughs> แล้วก็อันนี้อีก อุ้ยอันนี้วาดสวย นี่ Dear รีวิวนะคะ เห็นไหม ได้มา2รูปนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตกันก่อนนะคะ นี่ สวัสดีจ้า ชอบช่องนี้มากเลยทำคลิปสนุกมาก ขอให้ทำคลิปสนุกสนุกแบบนี้ต่อไปนะคะ ของที่ส่งไปให้ มีอันนี้ แล้วก็สกุชชี่ไม่แท้ แล้วก็สกุชชี่ทำเอง ขอฝากช่องด้วยนะคะ ชื่อช่องคืออันนี้นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาให้เนาะ เป็นช่องเกี่ยวกับขายสกุชชี่แท้มือหนึ่งไม่เกิน 200 บาท ตอนนี้มีกิจกรรมแจกสกุชชี่อยู่จ้า ไปเล่นกันได้ ไปเล่นกันได้นะ ไปเล่นกันได้นะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นชื่อช่องให้นะ เราได้มา 3 อัน นี่จะเป็นสกุชชี่ทำเองนะคะ โอ้โห แพ็กเกจสวยมาก เดี๋ยวเราลองแกะออกมาเนาะ มาจากช่อง sp_mm shop นี่ นิ่มนิ่ม slow slow ใส่แพ็กเกจแวะ แพ็กเกจใหม่มาก แล้วก็จะเป็นสกุชชี่ทำเองอีกอันหนึ่งนะคะ จะเป็น อุ๊ย อันนี้น่าจะ slow กว่าเนาะ เนื้อแน่นมาก อุ๊ย อันนี้ slow กว่าเนาะ แล้วก็เนื้อแบบเนียนฟุ้งฟริ้งเลย ดูความ slow กันซะหน่อย โอ้โห slow แบบบุบลงไปเลย เนื้อมันแบบ มีลมเยอะเนาะ นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นสกุชชี่ของไม่แท้อีก จะเป็นอันนี้ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้มาเป็นคู่ นี่ แล้วก็สองอันนี้มาเป็นคู่นะคะ ก็ได้มาทั้งหมด 4 อัน แล้วก็รูปวาดอีก 2 นี่ โอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง ช่องนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราก็ เอ้ย ไม่ใช่ช่องนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องมาให้น้องสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้าใครอยากส่งของมา เดี๋ยวจะขึ้นที่อยู่ให้ตรงนี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย